สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาสอนวิธีต่อเอ็นนะคะ มีหลายคนสงสัยว่าวิธีต่อเอ็นทำยังไงนะ มันจะเหมือนกับที่เราผูกเชือกหรือว่าผูกด้ายไหม ปกติแล้วเวลาเราต่อเชือกเราก็จะเอาสองเส้นมามัด แบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้เวลาดึงก็ไม่หลุดแล้ว งั้นเราลองมาทำดูนะคะ ถ้าเราใช้เอ็นมัดแบบนี้มันจะอยู่ไหมนะคะ แล้วก็ดึงดูนะคะ ไม่อยู่ค่ะ ที่ไม่อยู่เพราะว่าเอ็นมันลื่นนะคะ แล้ววิธีต่อเอ็นทำยังไง สมมติเราร้อยงานมาถึงตรงนี้แล้วเอ็นเราหมด เราต้องการต่อเอ็น เม็ดสุดท้ายตรงนี้ค่ะ ปกติเราสวนลงมาใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็น ไม่ต้องสวนนะคะ ใส่ลงไปเหมือนเดิม แต่ให้มัดเลยตรงนี้ไม่ต้องสวน มัดขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา มัดให้เหมือนสมัยเราเรียนเนตรนารีเลยนะ ตัดทิ้งเลยได้ไหม โน่ ไม่ตัดนะคะ ถ้าเราตัดตรงนี้มันจะหลุดได้นะคะ ให้เราร้อยเก็บเอ็นก่อนค่ะ วิธีร้อยเก็บเอ็นทำยังไง ร้อยซิกแซกไปมาค่ะ ซ้ายทีขวาทีนะคะ ร้อยไปเม็ดไหนก็ได้ ร้อยยังไงก็ได้ใช่ไหม ร้อยได้แต่อย่าร้อยแนวตรงแบบนี้นะคะ ถ้าร้อยตรงมาแบบนี้มันเห็นเส้นเอ็นค่ะ พอเห็นเอ็นมันจะทำให้งานดูไม่สวยนะคะ ร้อยซิกแซกไปมาซ้ายทีขวาทีนะคะ ร้อยสัก 4-5 ครั้งแล้วก็ตัดทิ้ง แบบนี้งานก็จะเนียนสวยแล้วก็จะไม่เห็นเอ็นไม่เห็นปมนะคะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ร้อยซิกแซกไปมาซ้ายทีขวาทีนะคะ ประมาณ 3-5 ครั้งแล้วก็ตัดทิ้งค่ะ เนี่ยค่ะ งานก็จะเนียนสวยไม่เห็นปมนะคะ จากนั้นเราก็ดึงเอ็นเส้นใหม่มาค่ะ ดูว่างานเราต้องใช้เอ็นยาวไหม ถ้ายาวเราก็ดึงยาวหน่อย แต่ถ้ามันจะเสร็จอยู่แล้วเหลือนิดเดียวเอง เราก็ดึงสั้นๆนะคะ เพราะว่าถ้าเอ็นเหลือแล้วตัดทิ้งมันก็จะสิ้นเปลืองนะคะ จากนั้นค่ะ หาเม็ดที่เราร้อยค้างเอาไว้ ตอนที่เรามัดปมค่ะ เม็ดสุดท้ายที่เราค้างไว้นะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้เอ็นเส้นยาวๆมาร้อยงานจนจบได้แล้วนะคะ แถมท้ายนิดนึงค่ะ จะแนะนำวิธีเลือกใช้ขนาดลูกปัดคู่กับเอ็นนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงนะว่าเราใช้ลูกปัดไซส์นี้เราควรจะใช้เอ็นเบอร์อะไร อย่างถ้าลูกปัด 2 มิล 3 มิลเล็กๆ ควรจะใช้เอ็นเบอร์ 25 นะคะ ถ้าเราใช้เบอร์ 30 40 มันก็จะใหญ่ไปละร้อยไม่ได้นะคะ ลูกปัด 4 มิล 5 มิล 6 มิล ไซส์ใหญ่ขึ้น เราก็ใช้เบอร์ใหญ่ขึ้นนะคะ อย่าง 4 5 6 มิลนี้เราใช้เบอร์ 30 ได้นะคะ ลูกปัด 8 มิล 10 มิล 12 14 ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็ใช้เอ็นเบอร์ใหญ่ตามนะคะ สรุปง่ายๆก็คือลูกปัดเล็กใช้กับเอ็นเล็กค่ะ ลูกปัดใหญ่ก็ใช้เอ็นใหญ่ตามนะคะ ต้องมาดูว่างานของเราเราใช้ลูกปัดไซส์อะไรทำอยู่นะคะ ปิดท้ายนิดนึงค่ะ เป็นรูปงานสวยๆจากช่องนี้ค่ะ สามารถเข้าไปชมดูได้นะคะ มีวิธีสอน ทั้งสร้อยข้อมือแหวนต่างหู แล้วก็ร้อยลูกปัดเป็นรูปต่างๆนะคะ ถ้าใครสนใจงานลูกปัดสามารถกดติดตามไว้ได้นะคะ เพื่อจะได้เห็นวิดีโอใหม่ๆนะคะ จะมีลายใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ